นี่แมนแมนเอาลาติเย็นเลบัววับน,บบนบดก่าด,าด้เอาขอ้าโจมาเจาะมีร้านกาแฟพรอม สบายดีสบายดีทุกคนเจ้าเมื่อนี้จะพาไปเบืองไปเบืองสวนดอกไม้ของจังโกพ์คหรือว่าสวนดอกไม้สวนสวนห้อยครัวยังวกไปเวียนมาอยู่แถวนี่แหละเห็นดอกไม้งามไหลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเพื่อนได้อนุรักษา์าธรรมชาติงามหลายและก็เป็นดอกไม้ที่เหมาะแก่กันสําหรับทุกคน ผู้ใดก็ได้ที่มักดอกไม้มักธรรมชาติท่ว่ามาส่วนนี้ก็จะสมใจถึกใจสมดังปรารถนาเลยเนาะจะมาท่ายพรีเวดดิ้งก็ได้จะมาท่ายหูบเล่นมาสมดอกไม้น้ำเพลินก็ก็บม่มีปัญหาอย่างเช่นเจ้าของสวนเพลินว่าสามารถเลาะเที่ยวสมได้บ่มีเวลาจํากัดซื้อปีเข้ามาก็สามารถมาชมมาเที่ยวมาถ่ายูบมาเช็คอินมา ดื่มกาแฟมีหลายๆอย่างอยู่ในส่วนนี้เนาะจะมีอาหารหวานข้าวของแล้วก็หรือว่าจะมาเหตุกิจกรรมอื่นๆจะเป็นกิจกรรมครอบครัวกิจกรรมเปีนต้นไม้กิจกรรมขึ้นภูขึ้นผาย่างก็ก็ได้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ว่ามีครบทุกรูปแบบเหมาะแก่การไปพักผ่อนระยะสั้น คราพเจ้ามักมุมนี้หลยมันเป็นดอกไม้ทีว่ากำลังบานแล้วก็เป็นดอกไม้ที่บ่มีนามฮานาเก,กเลยว่ามาดักซุ่มเบงดอกไม้แถวนี้แหละเบงนำกันมันงามอหลีซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งทีว่าเหมาะแก่การจะพักพอนระยะสั้นเนาะจะข้ามเหือจากหลวงระบางมาทางเชียงแมน อยู่เมืองเซงแมนเขาห้องว่าส่วนร้อยครัวหรือว่ากรีนกรีนพาร์คจังโกพาร์คอย่างไรหลแนวข้าะเจ้าโบเนจใจแต่ว่าก็ถึงยังใดก็ตามเนาะเป็นมีป่าไม้ฮักเพิ้นได้อนุรักษาธรรมศาติ์ไว้อย่างสวยสดงดงามแล้วก็สัมผัสธรรมารชาติเสียงนกเสียงกะถือว่าได้บรรยากาศดีหลายถ้าผู้ใดมา ท่ายูมักเซลฟี่ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แนะนาเลยที่ว่าใกล้ตัวเมืองหลวงของบงังอะไรก็บโได้ไก่สามารถเอารถข้ามบักมาได้เลยและก็สามารถขี่ไปเส้นทางตัวนี้มันจะไปฮอดเมืองน่านจังหวัดจังหวัดน่านของประเทศไทยก็เป็นทางหนึ่งที่ว่าได้เปิดมาได้สองสามปีนี่แหละเป็นเส้นทางระวางเดินทางระวางโสพอเราและกับลัษณาจากไทยหรือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเท่านี้เองก็เป็นเส้นทาง ใหม่เส้นทางที่ดีหลายเหตุให้เศรษฐกิจสองประเทศนี่ก็คือขึ้นขึ้นพอสมควรในบริเวณแถวนี้แต่พอาะเดินทางได้เล็กจากจังหวัดน่านหอดหลวงบางโดย่งเลยอันนี้ก็เป็นอีกทางยุทธศาสตร์ตัวหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจเจา้าเนาะมาเบิ่งบรรยากาศสวนดอกไม้มีหลากหลายหลากหลายชนิดครับเจ้าโบได้หูซื่อดอกไม้แต่ละชนิดเนะาะจังหนก็เบิ่งนากันวว่ามันมีหลายแนวหลาย หลายดอกอยู่แต่กระบื้หูว่าซื้อจังนใดแต่ละคนก็นั่ใดดอกไม่พยายามเต็มที่จนแมมมูรี่เต็มหมดแหละทายหูทายหอยนี่โอ้มุกใช้สีนี้มาพอดีเข้ากับสีดอกไม้เลยเนาะส่องไ่อมคอยฮะแอดเจ็จบุญอีหมัดแก้แก้อะไรเป็นอย่างันเลิออันนั้นเดาข้ายมาแล้วมันหอน

yeah กาเฟเพิ่มก็เปิดอยู่บ่